สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับผม มื้อนี้พาลุงหน่อยก็มีครืนมารีวิวให้เบิ่งนะครับผม งานก่อนส่งนะครับผมเป็นงานครืนตีนะครับ <coughs> อันนี้ถ่ายยามมื้อคืนนะครับผมมันก็เลยเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใด ขนาดบ่วงเจ็ดนิ้วนะครับผมขนาดบ่วงเจ็ดนิ้ว เป็นผีเสื้อจำนวนสิบห้าหลัก สามสิบบ่วงหลักยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ใส่ตีใส่ตีเข้าขาข้อปีกนะครับผมอันนี้ปะทะเข้าขาคอปีก นี่นะครับ เป็นงานเพิ่นสั่งมาสองชุดมื้อนี้เนาะครับ ทั้งสองชุดนี้เป็นครืนตีหมดนะครับผม นี่นะครับใส่ ใส่ตีเนาะครับผมสำหรับครืนตีเนาะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับผม ง่ายก็คือ นี่นะครับการปัก ปักจากนี่ขึ้นมาจนฮอดเชือกผูกโยงรัดนี่ครับ คะแนนแล้วครับผมไม่ว่าปักได้ครึ่งเดียวจังซี่ ปักได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ครับขอแค่มันแน่นเนาะครับผม ถ้าฮอดนี้มันแน่นก็เอาส่ำนี้เนาะครับผม คือออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆนะครับผมตัวนี้ ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานยากนะครับใช้งานง่ายๆ นะครับผมส่วนลังเก็บ ลังเก็บออกแบบมาสำหรับครืนตีโดยตรงนะครับผมสร้างมาสำหรับครืนตีนะครับ ขอบลังเก็บตัวนี้สิเป็น เอ็น เบอร์สี่ร้อยนะครับนี่ นะครับ เบอร์สี่ร้อยตัวทักที่เป็นเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทั่วไป ทั่วไปเพิ่นสิบ่เอาเบอร์สี่ร้อยมาเฮ็ดนะครับผมก็เลย คิดค้นสร้างมาสำหรับครืนตีนะครับลังเก็บตัวนี้ นี่นะครับ การมีลังเก็บดีจังไดบัดนี้ครับเวลาพกพาไปใส่มาใส่ก็ง่ายคืออย่างผมถือสิครับ ถือพายใส่กระเป๋าหลังก็ง่ายนะครับผม การใช้งานนะครับผมปักห่างหน้าไก่หนึ่งคืบมือเฮานะครับผม หนึ่งคืบมือนะครับผมหรือว่าหนึ่งฝ่ามือก็ได้ครับผมประมาณนี้ เวลาไก่ปะทะเข้ามันก็จะเข้าคอขาคอปีกนะครับผม จำนวนสิบห้าลักในการปล่อยเสือกปล่อยเสือกขาไก่ปล่อยยาวส่ำใด ปล่อยแค่ประมาณห้าสิบหกสิบเซนพอได้ครับผม ส่วนลักนะครับผมมีความแข็งแรงก็คือเป็นลักเลสสามมิลนะครับผม หลักสแตนเลสสามมิลนะครับผมนี่ เป็นลักเลสสามมิลยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับผม เลสกับผมแม่นว่าเลสผสมอ่าเลสผมแม่นว่าเลสแท้นะครับเป็นเลสผสมนะครับผม เลสผสมดีจังไดวะที่ครับมีความแข็งแรงนะครับผมก่อนอื่นอธิบายก่อนเลยว่าเลสมีความแข็งแรงนะครับ อ่าถ้าเป็นเลสสามศูนย์สี่จังสิบ่เป็นสนิมมันสิอ่อนนะครับผมเราต้องเอาเกรดผสมมา มาเฮ็ดเกรดผสมก็เป็นเกรด สองศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้เอ็นมาเบิ่งตัวเอ็นนี่ครับ เอ็นเป็นสีน้ำตาลโทนดำนะครับผมอันนี้ทายยังมือขึ้นนะครับมันก็เลยเบิ่งออกดำได้จังหน่อย สีน้ำตาลโทนดำนะครับนี่ นะครับผมส่วนรังเก็บเป็นสีดำด้านนะครับ รังเก็บเป็นสีดำด้าน สีน้ำตาลโทนดำนี่ก็คือเวลามันถึงแสงนะครับมันสิโปร่งสินะครับเนี่ย ก็คือสีดำมันสิไปสะท้อนกับแสงแดด ไว้นะครับผมจะเหลือแต่สีน้ำตาล นี่นะครับน้ำตาลโทนดำเป็นทั้งสี่ต่อไปพี่อีนะครับ ต่อไปพี่อีห่วงทองแดงระบบล็อกขาอัตโนมัตินะครับผม ห่วงล็อกนะครับห่วงทองแดงล็อกนะครับโมเมนต์เอ็นแท่งล็อกนะครับ อันนี้ เป็นเอ็นอ่าเอ็นเบอร์ร้อยห้าสิบต่อไปพี่อีแปดสิบปอนด์นะครับผม ใส่งานง่ายนะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อกับมาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม สำหรับอันนี้เป็นงานเพิ่นสั่งมานะครับผม หนึ่งชุดสิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับผม ในราคาเต็ม ราคาเต็มเลยนี่แปดร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งจะได้ในภาพนี้นะครับในวิดีโอนี้เลย <coughs> จะได้อย่างสี่ครับผม มีลังเก็บมียังให้พร้อมเลยนะ คือจ่ายแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าครับ แต่ถ้าว่าเอาลังเก็บ ไม่เอาลังเก็บราคาจะอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม รวมส่งเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง สำหรับผู้ที่บ่มักลังเก็บนะครับผม การมีลังเก็บ <coughs> มีลังเก็บนี่คือดีนะครับพกพาง่ายครับ ถือจังสิก็ได้ครับผมถือจังไดก็ได้มีลังเก็บ ถ้าบ่มีลังเก็บการถือเอ็นมันสิไขว้ไปไขว้มาแกงไปแกงมานะครับผม มักแบบใดเล่นแบบใดครับผมโทรมาคุยกันครับ เฮ็ดให้ได้หมดครับผม การตีนี่ตีเข้าขาข้อปีกนะครับออกแบบมาให้ตีบ่เกินสามเทื่อ ตีบ่เกินสามเทื่อก็ดิ้นนะครับผมแต่ส่วนหลายที่พ่ออยู่เทื่อสองเทื่อเนาะเท่าที่ลูกค้าใส่มาติดเร็วครับผม ติดเร็วครับ อันนี้ก็คือเป็น งานสำหรับครืนตีนะครับผม ถ้าเป็นงาน กึ่งตีกึ่งทางก็สิบ่วงน้อยลงมากกว่านี้ครับ นี่นะครับเป็นการตัดสินใจในการเล่นนะครับผมเลือกฟังอธิบายเบิ่งว่าเหมาะที่เฮาสิเล่นบ่ อย่างผมเล่นผมก็เล่นบ่วงเจ็ดนิ้วคือกันนะครับผมผมเล่น สิบห้าหลักคือกันครับ ผมใส่งานอยู่นะครับอันนี้ อันนี้ผมเฮ็ดเองนะครับบ่ได้ให้ผู้ใดมาเฮ็ดนำครับเฮ็ดเองผู้เดียว ยกเว้นลังเก็บสอนเพิ่นแล้วก็จ้างเพิ่นเฮ็ดนะครับผม นะครับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวในส่งรอบหน้าก็สิเฮ็ดวิดีโอมาให้เบิ่งนะครับ มาให้เบิ่งมาอธิบายฟังคือเก่าครับว่าการเล่น แต่ละชุดสร้างขึ้นมาเล่นจังใดใช้งานจังใดแน่เล่นหยังใดแน่ อันนี้ก็สิมีข้อดีอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งติดมาจักหน่อยหนึ่งเวลาไก่แม่ย่างเข้าหาไก่ผู้เฮามันก็มีส่วนติดนะครับผมเท่าที่เห็นว่าลูกค้าเพิ่นใส่ก็ติดมาหลายแล้วนะครับจะไปรุ่นกันเองครับผมแต่ว่าเรื่องไก่ตัวผู้กับตัวผู้ตีกันนี่ อ่าอย่างไรก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับผมโอกาสติดมีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเป็นตัวเมียนี่ก็รุ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปครับก็มาเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ รุ่นเอานะครับ นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผม สนใจงานสนใจแบบไหนติดต่อกันมาเบอร์โทรไว้หน้าจอครับ หรือว่าโทรมาปรึกษาได้ครับคลื่นที่ท่านใช้อยู่ มันบ่ได้ผลบ่ได้ประสิทธิภาพผมก็สิแนะนำให้แก้ไข ถ้าแก้ไขแล้วมันบ่ได้อย่างที่ต้องการแนะนำให้สั่งใหม่ครับเพราะว่ามันสุดวิสัยแล้ว พอคลื่นแต่ละเจ้าออกแบบมาบ่คือกันนะครับผม ออกแบบมาให้ใช้งานบ่คือกัน จัง จังมักแบบใดเล่นแบบใดถ้าเกิดบ่บ่ถูกใจก็จัง จังสั่งเอาใหม่นะครับผม แนะนำให้เสียเงินหน่อยดีกว่าเสียเงินหลายนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ